นี่ก็คือทางเข้าของ วิหาร หลวงพ่อห้าพระองค์ฮะก็มีพระจักรพรรดินู่นนี่นั่นนะฮะนี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ
อยู่ตรงนี้
ก็สวยงามมากฮะสวยงามมากครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งฮะ วัดท่าซุงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมฮะ ครับมโนกนขกครับวันนี้มา ไหว้พระที่วัดท่าซุงฮะ จังหวัดอุทัยธานีฮะ ก็มาไม่ยากฮะ อยากให้มากันฮะก็ผมเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ อันนี้เป็นวิหารของ พระจักรพรรดินะฮะน่าจะเรียกว่าพระจักรพรรดินะครับ สวยงามมากนะเดี๋ยวผมพาไปชม ก็จะเด่นเป็นสง่าฮะ ก็ใครว่างก็อยากให้มาไหว้พระฮะขอพรกันครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆวัดแล้วก็พาไปดู สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะครับภายในวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะ ที่โด่งดัง นะครับ ก็จะมีตู้บริจาคก็ตามศรัทธาคนละบาทคนละบาทสองบาทนะ เดี๋ยวผมเก็บภาพสวยๆไปฝากครับ ครับมโนครับตอนนี้ก็ยังอยู่วัดท่าซุงฮะทางนี้จะพามาเยี่ยมชม ปราสาททองคำฮะวิหารทองคำครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ครับของหลวงพ่อ สร้างเมื่อวันที่สิบห้าธันวาสองห้าห้าแปดฮะ ผมพามาดู โอ้สวยมากครับวิหารทองคำ เป็นบุญต่างอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆฮะจังหวัดอุทัยธานีฮะ อำเภอเมืองฮะมาง่ายฮะ มาทางอยุธยา อ่างทองฮะ ผมพาเข้าชมฮะ โอ้ผมว่าเป็น ถ้าคิดเป็นมูลค่าผมว่าน่าจะเป็นพันพันล้านแล้วครับเนี่ย เนี่ย น่าจะพันล้านขึ้นแล้วครับเนี่ย เขาเรียกกันว่าวิหารทองคำฮะ เพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูประวัตินะฮะวัดท่าซุงฮะนะฮะ จังหวัดอุทัยธานี สวยงามมากครับ ก็ผมว่าเป็น Amazing ฮะ Amazing อีกที่หนึ่งครับที่น่าท่องเที่ยวฮะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวฮะของจังหวัดอุทัยธานีก็มีวิหารแก้ววิหารทองคำ วิหารหลวงพ่อ ห้าพระองค์อะไรเงี้ยฮะก็มีเยอะแยะไปหมดฮะก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็นอีกวิหารหนึ่งนะฮะ ก็คงเดินดูไม่ทั่วฮะ <laughs> ว่าเดินมา เก็บมาฝากครับหอมปากหอมคอบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับมโนกนกกครับ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อเงิน ไหลมาเทมาครับ เป็นพระที่สูงสูงมากนะฮะสูง นะครับใกล้ๆวิหารแก้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูวิหารแก้ว วิหารแก้วของของ วัดท่าซุงครับผม อุทัยธานี วันนี้ก็พาเดินฮะเดินเป็นกิโลกิโล ข้ามฝั่งมา เป็นประตูเข้าวิหารแก้ว ปิดแมสล้างมือก่อนขึ้นวิหารนะคะ
อืมสวยจ้ะ มีซุ้มด้วย
ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฮะท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ น่าสนใจครับ ใครว่างก็มาครับ
ปิดแมสล้างมือก่อนนะคะปิดแมสล้างมือ ปิดแมสล้างมือก่อนนะคะปิดแมสล้างมือก่อนขึ้นวิหารนะคะ
ทางขึ้นวิหารแก้วครับ Amazing มากครับสวยมาก ก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ครับตรงนี้ครับพิพิธภัณฑ์นะฮะ ของเก่าของแก่ครับพิพิธภัณฑ์ครับ
นี่แหละพระพุทธชินราช
อันนี้คือพระพุทธชินราชครับ ผมก็บูชามา แล้วก็จะ เอาบุญไปฝากเพื่อนๆครับ